ปลาปลาสมบูรณ์มันแค่มันช่วยคนได้ด้วยนะ
มัน อ่ามันช่วยคนปลาโลมามันช่วยคน
ช่วยคน
ตัวมันใหญ่
ใช่
โอ้ มันใหญ่โต ลานเลย
ใช่ ปลาสมบูรณ์มันกินมันจะโตใหญ่
อ่ะมันใหญ่
กว่ากว่ากว่าปลาโลมาเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ
ควันของมันเท่าขา ควันของมันขาว
ถ้ามัน ใช่ควันของมันก็ขาวแดงเลย
แดงเลย
ใช่
มันกินวัวได้เป็นตัวเป็นตัว
ใช่มันก็กินได้เป็นตัวเป็นตัว
ใช่
ใช่
มันน่ากลัวจริงๆ
แต่มันยังกินแมงสาบด้วยนะ
ไม่มันกลืนเลย
ฮะ
มันคาบเขาคาบแต่เขาของมันมันกลืนลงลงลง
คือลูกพุงเลยเหรอ
อ่า
ติดคอไหม
ไม่เจ็บ
อ๋อ
ทางเขาด้วยเขาเขาวัวก็มันกลืนเข้าไป
อะ
มันกลืนทั้งตัวเลย
โอ้เอ้ย
เลยมันน่าตกใจจริงๆ
ถ้ากิน